มันไม่มีวันให้เงินมะลิถ้ามะลิไปกับมันมันก็จะฆ่ามะลิทิ้งพี่ให้มะลิ100 ล้านเลย100 ล้านเลยมะลิ
เงินตั้ง100 ล้านพี่จะไปหามาจากไหนอะพี่สอง
มะลิ
เห็นคุณลตาบอกว่าเธอต้องการเงิน50 ล้านเหรอ
ก็ใช่ไงคะ ถ้าคุณช้ากว่านี้เนี่ยฉันอาจจะขึ้นมากกว่านี้ก็ได้นะคะ
จะไม่ขอมากเกินไปหน่อยล่ะ
ไม่หรอกค่ะ ถ้าเทียบกับที่ฉันต้องมาปกปิดความผิดของพวกคุณ ฉันรู้นะคะ ว่าคุณกับคุณลตา ฆ่าคุณปรเมศ
คุณท่านครับ เจอมารีแล้วครับ มารีอยู่ที่ลานจอดรถชั้น B2 ครับ
แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงอะ ว่าเธอจะไม่กลับมาหาเรื่องฉันกับคุณลตาอีก
คนเราอะนะคะถ้าท้องมันอิ่มเนี่ยมันไม่มาหาเรื่องใส่ตัวหรอกค่ะ ฉันสัญญาเลยค่ะว่าถ้าฉันได้เงิน50 ล้านแล้วเนี่ยฉันกับพี่สองเราก็จะออกไปจากบ้านหลังนั้นแล้วก็จะไม่กลับมาโผล่หัวให้พวกคุณเห็นอีก
โอเค ไป งั้นก็ตามฉันมา มาสิ ยอดเงินมันเยอะ ฉันต้องไปเบิกที่ธนาคาร มาเร็ว
ค่ะ
มะลิ
พี่สองพี่จะมาทำไมเนี่ย
มะลิ มะลิเอาโน้ตบุ๊กให้พี่พี่จะเอาให้คุณปิ่น
ไม่อะฉันไม่ให้พี่หรอกถ้าฉันให้พี่ฉันก็ไม่ได้เงิน50 ล้านนะดิฉันตั้งใจไว้แล้วพี่ว่าฉันจะเอาไปตั้งตัวกับพี่อะไม่ดีหรือไงเราจะได้ไม่ต้องไปเป็นขี้ข้าเขาไงพี่
มะลิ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 ฟังนะ มันไม่มีวันให้เงินมะลิถ้ามะลิไปกับมันมันก็จะฆ่ามะลิทิ้ง พี่ให้มะลิ100 ล้านเลย100 ล้านเลยมะลิ
โอ้ย พี่ก็พูดไปฉันไม่เชื่อพี่หรอกเงินตั้ง100 ล้านพี่จะไปหามาจากไหนอะพี่สอง
มะลิ
คุณฮัน
จบแล้วศิลัน
คุณฮัน